พระธรรมเสนาบดีสารีบุตรนั้น เป็นผู้ที่สนใจในการทำบุญทำกุศล สนใจการทำกิจอันเป็นประโยชน์หรือไม่เป็นประโยชน์ของญาติทั้งผู้น้อยผู้ใหญ่ ตลอดถึงผู้ที่เคยเป็นมิตรสหายในสมัยที่ท่านยังเป็นคฤหัสถ์อยู่ ดังจะเห็นได้จากเรื่องต่อไปนี้ วันหนึ่งท่านพระสารีบุตรไปเยี่ยมพราหมณ์ผู้เป็นลุง ตอนหนึ่งของการสนทนาท่านถามลุงว่า ท่านลุงได้ทำบุญกุศลอะไรบ้างหรือ ถามครับ ทำกุศลอะไร กระผมให้ทานด้วยการบริจาคทรัพย์พันหนึ่งทุกๆเดือน ให้แก่ใคร ให้แก่นิครนครับ ท่านลุงปรารถนาอะไรหรือจึงทำอย่างนั้น กระผมปรารถนาพรหมโลก ท่านลุงคิดว่า นั่นเป็นทางแห่งพรหมโลกหรือ เชื่ออย่างนั้นครับ ใครบอกท่าน พวกอาจารย์ของกระผมบอก พระเถระนิ่งอยู่ครู่หนึ่งจึงกล่าวว่า ท่านลุง ท่านไม่รู้จักทางแห่งพรหมโลก แม้อาจารย์และปาจารย์ของท่านก็ไม่รู้จักพรหมโลก และทางแห่งการเข้าถึงพรหมโลก ก็ใครเล่าท่านผู้เจริญที่รู้จักพรหมโลกและทางไปสู่พรหมโลกนั้น พระศาสดาของอาตมารู้ท่านลุง ถ้าท่านประสงค์จะรู้ก็จงมาเถิด ไปเฝ้าพระตถาคตกัน ทูลอาราธนาให้พระองค์ทรงแสดงทางถูกต้องไปสู่พรหมโลก พระมหาเถระอัครสาวกเบื้องขวา พาพราหมณ์ผู้เป็นลุงไปเฝ้าพระตถาคตเจ้าณเวฬุวันวิหาร พระมหาเถระเล่าเรื่องที่สนทนากับพราหมณ์ ให้ทรงทราบโดยตลอดแล้ว พระพุทธองค์จึงตรัสว่า พราหมณ์ การให้ทานเป็นของดี แต่ถ้าต้องการผลมากก็ต้องเลือกให้ ให้ในเขตบุญจะมีผลเจริญงอกงามมาก เหมือนชาวนาผู้ฉลาด ย่อมเลือกที่นาอันมีเนื้อดินดี ปราศจากหญ้าหรือพืชอย่างอื่น อันเป็นอันตรายต่อต้นข้าว ดูก่อนพราหมณ์ หญ้าเป็นโทษเป็นอันตรายของนาฉันใด สัตว์ทั้งหลายมีราคะโทสะและโมหะ เป็นโทษเป็นอันตรายฉันนั้น ดังนั้น การหว่านพืชคือบุญลงในบุคคลผู้มีราคะโทสะและโมหะ จึงมีผลน้อย ส่วนทานที่บุคคลให้แล้วในท่านผู้ปราศจากราคะ ปราศจากโทสะและปราศจากโมหะ ย่อมมีผลมาก ดังนั้น การเลือกให้จึงเป็นกิจที่พระสุคตทรงสรรเสริญ ดูก่อนพราหมณ์ การแลดูสาวกของเราด้วยจิตเลื่อมใสเพียงครู่เดียว หรือการถวายอาหารเพียงทัพพีเดียว แก่สาวกของเราผู้มีตนนั้นอบรมดีแล้ว มีผลมากกว่าทานที่ท่านทำอยู่นั้น แม้ทำตั้งร้อยปี พราหมณ์เอ่ย การบูชาหรือการให้ทานด้วยทรัพย์พันหนึ่งพันหนึ่งทุกๆเดือน แก่คนผู้มีตนอันไม่ได้อบรมแล้ว เป็นโลกิยะมหาชน หนาแน่นโดยกิเลส แม้ทำอยู่สักร้อยปีก็หามีผลประเสริฐไม่ การได้เห็น การบูชา การให้ทานแก่ท่านผู้มีตนอันได้อบรมดีแล้ว ปราศจากกิเลส แม้เพียงครู่เดียว ย่อมอำนวยผลประเสริฐกว่าเป็นอันมาก เมื่อพระบรมศาสดาทรงแสดงธรรมจบลง พราหมณ์ผู้เป็นลุงของพระสารีบุตรได้บรรลุโสดาปัตติผล เป็นอริยบุคคลเบื้องต้น ได้ยังลงสู่กระแสพระนิพพานอันไม่ตกต่ำอีก และสามารถทราบได้เองว่า ตนยังต้องการพรหมโลกอยู่หรือไม่ ถ้าต้องการ จะไปได้ด้วยวิธีใด ผู้มีตนอันอบรมแล้ว จริงทีเดียวบุคคลในโลกนี้ส่วนมากไม่ได้อบรมตน ทั้งไม่ชอบรับการอบรมจากผู้อื่นด้วย จึงเป็นอยู่อย่างไร้ระเบียบวินัย ประพฤติตามอำนาจกิเลสที่ครอบงำชักจูง ประพฤติอกุศลมูลคือโลภโกรธหลง อันมีปกติให้ผลเป็นทุกข์ เมื่อถูกความทุกข์บีบคั้นก็คร่ำครวญว่า ทุกข์หนอทุกข์หนอทั้งทั้งที่ เป็นอย่างนั้นก็หารู้ไม่ว่า ความทุกข์เกิดจากสิ่งใด จึงทำอกุศลมูลเพิ่มขึ้นอีก ความทุกข์ก็เข้มข้นขึ้นอีกเหมือนกัน เขาได้แต่คร่ำครวญรำพันว่า ทุกข์หนอ ทุกข์หนอ การทำบุญให้ทานแก่ผู้ที่ทุศีลไร้ธรรม ไม่ได้อบรมตนอย่างนี้ มีผลน้อย ส่วนบุคคลผู้อบรมตนดีแล้ว ฝึกฝนตนดีแล้ว ด้วยศีลสมาธิปัญญา เป็นผู้ประเสริฐสุดในหมู่มนุษย์ และแม้ในหมู่เทวดา ในโลกนี้ธรรมเท่านั้นประเสริฐที่สุดทั้งในปัจจุบันและอนาคต ผู้มีธรรมจึงเป็นผู้ประเสริฐ เพราะมีสิ่งที่ประเสริฐอยู่ในตน ความข้อนี้พระบรมศาสดาตรัสไว้แล้ว เพราะฉะนั้นในการให้ทานการบูชา และแม้เพียงการมองดูด้วยจิตที่เลื่อมใส ในท่านผู้มีตนนั้นอบรมแล้ว ฝึกฝนตนดีแล้ว จึงเป็นสิ่งที่อำนวยผลมาก มีผลประเสริฐแท้จริง สมัยเมื่อพระผู้มีพระภาคประทับณดาวดึงสเทวโลกนั้น พระองค์ทรงมีพระรัศมีอันเกิดจากพระบารมีรุ่งโรจน์ เหนือเทพทุกหมู่เหล่า อินทกะเทพบุตรมาเฝ้า นั่งณพระปรัตเบื้องขวา อังกุระเทพบุตรนั่งณพระปรัตเบื้องซ้าย เมื่อเทพผู้มีศักย์ใหญ่พากันมาเฝ้า อังกุระเทพบุตรต้องถอยร่นออกไปจนไกลลิบ ส่วนอินทกะเทพบุตรคงนั่งเฝ้าอยู่ณที่เดิมนั่นเอง พระบรมศาสดาทรงทอดพระเนตรเทพบุตรทั้งสองแล้ว มีพระประสงค์จะยังบริษัท ให้ทราบความที่ทานอันบุคคลทำแล้วในบุคคลอย่างไร จึงมีผลมาก ในบุคคลอย่างไรจึงมีผลน้อย จึงตรัสถามอังกุระเทพบุตรว่า อังกุระ ท่านเคยทำบุญทำทานมามากมายเป็นหมื่นปี บัดนี้ท่านมาสู่สมาคมของเรา ทำไมหนอจึงได้มีโอกาสนั่งไกลนัก ไกลกว่าเทพบุตรทั้งปวง อังกุระเทพบุตรกราบทูลว่า ทานที่ข้าพเจ้าทำแล้วมากแม้สิ้นระยะกาลนานก็จริง แต่ว่าทำในที่ว่างเปล่าจากทักขิไณยบุคคล ทำในบุคคลผู้ไร้คุณธรรม จะมีผลประเสริฐได้อย่างไร ส่วนอินทกะเทพบุตรผู้มีคุณอนาบูชาได้ทำทานแม้เพียงนิดหน่อยในท่านผู้มีคุณอนาบูชา ยังรุ่งเรืองยิ่งกว่าข้าพระองค์ ดุจพระจันทร์ในหมู่ดาว เมื่ออังกุระเทพบุตรกราบทูลดังนี้แล้ว พระศาสดาตรัสถามอินทกะเทพบุตรว่า เหตุไรจึงนั่งอยู่ที่เดิมไม่ต้องถอยร่นไปเหมือนอังกุระเทพบุตรเล่า อินทกะเทพบุตรกราบทูลว่า พระเจ้าข้าข้าพระองค์ได้ทักขิไณยบุคคลในการให้ทาน ดุจชาวนาที่หว่านพืชลงในนาดี พระองค์ผู้เจริญ พืชแม้มากอันบุคคลหว่านลงในนาดอน ผลย่อมไม่ไพบูลย์ไม่ยังชาวนาให้ปลาปลื้มยินดีฉันใด ทานแม้มากที่บุคคลให้แล้วในหมู่ชนผู้ทุศีล ผลย่อมไม่ไพบูลย์ ทั้งไม่ยังทายกให้ยินดีฉันนั้น พืชแม้น้อยอันบุคคลหว่านลงในนาดี เมื่อพิรุณหลั่งสายน้ำลงถูกต้องตามกาล ผลย่อมมาก ยังชาวนาให้ยินดีฉันใด ทานหรือสักการะแม้เล็กน้อยที่ทายกทำแล้ว ในท่านผู้มีศีลมีคุณธรรม ย่อมมีผลมากทั้งยังทายกให้ยินดีฉันนั้น อินทกะเทพบุตรกราบทูลต่อไปว่า พระเจ้าข้าข้าพระองค์ได้ถวายภิกษาหารเพียงทัพพีเดียว ที่เขานำมาเพื่อข้าพระองค์ แก่พระอนุรุทธะเถระสาวกของพระองค์ ยังมีผลมากถึงเพียงนี้ พระศากยมุนีจึงตรัสเตือนอังคุระเทพบุตรว่า อังคุระ การเลือกบุญญาเขตเสียก่อนแล้วจึงให้ทานจึงจะสมควร ดุจพืชที่หว่านลงในนาดี แต่ว่าเธอหาทำเช่นนั้นไม่ ทานของเธอจึงไม่มีผลมาก หลานของพระสารีบุตรคนหนึ่งและเพื่อนของท่านอีกคนหนึ่ง ต้องการไปพรหมโลกอย่างลุงของท่าน แต่วิธีทำไม่เหมือนกัน คือหลานของท่านฆ่าสัตว์ตัวหนึ่งทุกๆเดือนบูชาไฟ ส่วนสหายของท่านทำการบูชายัญ อย่างที่พราหมณ์ทั้งหลายเขาบูชากัน พระธรรมเสนาบดีได้นำทั้งสองไปเฝ้าพระทศพล หลานที่ฆ่าสัตว์บูชายัญเดือนละตัวนั้น พระพุทธองค์ทรงแนะนำให้เลิกการกระทำเช่นนั้นเสีย โดยทรงให้เหตุผลว่า ถ้าต้องการจะไปพรหมโลกก็ต้องประพฤติอย่างพรหมจึงจะไปอยู่ร่วมกับพวกพรหมเขาได้ พรหมมีพรหมธรรมคือเว้นจากการเบียดเบียน แต่มีเมตตากรุณามีมุทิตาและอุเบกขา ต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายกล่าวคือ มีความปรารถนาดีต่อสัตว์ ปรารถนาความสุขความเจริญ นำความทุกข์ออกและนำความสุขเข้าไปให้ หวั่นใจต่อความเดือดร้อนของสรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง มีความบันเทิงใจปราโมทย์เมื่อผู้อื่นได้รับความสุข และวางใจเป็นกลางเว้นอคติ มีกรรมสกตายานคือความหยั่งรู้ว่า สัตว์ทั้งปวงมีกรรมเป็นของตน ต้องเสวยผลแห่งกรรมที่ตนทำไว้ จึงวางเฉยเป็นอุเบกขาในเหตุสุดวิสัยที่จะช่วยได้ ผู้ปรารถนาความเป็นพรหมหรือต้องการไปพรหมโลกในภาคหน้า ต้องทำตนให้เป็นพรหมในชาตินี้เสียก่อน ถ้ามีพรหมธรรมบริบูรณ์แล้ว ผู้นั้นชื่อว่ามีพรหมในตนมีตนเป็นพรหมแม้ในปัจจุบันนี้ และโลกที่เขาอาศัยอยู่ก็กลับกลายเป็นพรหมโลกขึ้นมาทันที ทำนองเดียวกัน ผู้มีจิตเร่าร้อนอยู่ด้วยกิเลส โลกนี้ก็เป็นนรกขึ้นมาทันที สำหรับพราหมณ์ผู้เป็นสหายของพระสารีบุตรซึ่งทำการบูชายัญตามลัทธิประเพณีของพราหมณ์ที่ทำกันอยู่ พระพุทธองค์ทรงแนะนำให้ใช้ปัญญาไตร่ตรองอย่างมีเหตุผล ไม่ใช่สักแต่ทำตามๆกันมา อันใด ที่เป็นไปเพื่อการเบียดเบียนตนและสัตว์อื่น ก็ควรงดเว้นเสีย อันใดเป็นไปเพื่อความสุขโสมนัสแก่ตนและผู้อื่น ก็ควรรักษาไว้และทำให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป ทรงยกตัวอย่างการฆ่าสัตว์บูชายัญที่พวกพราหมณ์ถือว่าเป็นบุญยอดเยี่ยมนั้น ที่แท้แล้วเป็นบาปอย่างยิ่ง เพราะเป็นการเบียดเบียนสัตว์ให้เดือดร้อนถึงสูญเสียชีวิต ซึ่งเป็นที่รักที่หวงแหนที่สุดของสรรพสัตว์ ความเป็นจริงแล้วผู้ปรารถนาความสุขเพื่อตนไม่ควรเบียดเบียนผู้อื่น เพราะชีวิตของสัตว์อื่นก็เป็นที่รักของเขาเช่นเดียวกับชีวิตของเรา ซึ่งเป็นที่รักหวงแหนของเรา การเบียดเบียนสัตว์อื่นจึงไม่ใช่วิธีที่ชอบธรรมและไม่ใช่วิธีจะก่อให้เกิดผล เป็นความสุขแก่ผู้กระทำเลย ความไม่เบียดเบียนต่างหากเป็นยันที่ควรบูชา มีเรื่องวุ่นวายน้อยไม่ต้องลงทุนอะไร เพราะเพียงแต่งดเว้นไม่เบียดเบียนผู้อื่นสัตว์อื่นเท่านั้น แต่มีอานิสงส์ไพศาล เป็นทานชนิดหนึ่งเหมือนกันคืออภัยทาน การให้ความไม่มีภัยแก่ชีวิต คือให้ความปลอดภัยต่อชีวิตของสัตว์อื่นนั่นเอง เมื่อเว้นได้ดังนี้ สัตว์ทั้งหลายก็อยู่กันได้อย่างสันติสุขไม่ต้องหวาดระแวงภัย ข้อที่พวกพราหมณ์ทั้งหลายเชื่อว่าการฆ่าสัตว์หรือการฆ่าคนบูชายัญแล้วเทพเจ้าจะโปรดปราน ผู้บูชาจะพ้นจากบาปทั้งหมดที่เคยทำมาตั้งร้อยชั่วคนนั้น เป็นความเข้าใจผิดที่มีโทษมหันต์ และเป็นมิจฉาทิฏฐิซึ่งเป็นอันตรายอย่างยิ่งต่อชีวิตของผู้อื่น ถ้าการฆ่าสัตว์หรือฆ่าคนบูชายัญมีอานิสงส์มากจริงแล้ว ไฉนพวกพราหมณ์จึงมีข้อบัญญัติห้ามอย่างเห็นแก่ตัวว่า ห้ามเอาคนในวรรณะพราหมณ์ไปฆ่าบูชายัญเล่า ดูก่อนพราหมณ์ พระตถาคตเจ้าตรัส ณ เมืองราชคฤห์นี่เองที่หมู่บ้านใหญ่มีชื่อว่า ขานุมัตตะ ซึ่งพราหมณ์กูตะทันตะเป็นผู้ครอง เขาได้รับแต่งตั้งจากพระเจ้าพิมพิสาร จอมเสนาแห่งแคว้นมคธให้เป็นใหญ่ในหมู่บ้านนั้น คราวหนึ่งกูตะทันตะพราหมณ์เตรียมการบูชายัญ โดยใช้โคเจ็ดร้อย โคตัวผู้เจ็ดร้อย ลูกโคตัวเมียเจ็ดร้อย แพะเจ็ดร้อยแกะเจ็ดร้อย รวมเป็น สามพันห้าร้อย ตัว นำเข้าไปผูกไว้กับหลักเพื่อฆ่าบูชายัญ ลองคิดดูเถอะว่าสัตว์จำนวนเท่านี้ จะต้องถูกฆ่าพร้อมกันในที่เดียวกัน ควรเป็นที่ตั้งแห่งความสังเวชสลดจิตสักเพียงใด เวลานั้นพระตถาคตเจ้าเดินทางมายังหมู่บ้านขานุมตะ พราหมณ์กูตทันตะมาเฝ้า ถามถึงยันที่มีผลมาก พระตถาคตเจ้าได้แนะนำให้เลิกการเบียดเบียนสัตว์เสีย แต่ให้มีเมตตากรุณาต่อสัตว์แทน เขาเชื่อฟังเลื่อมใสแสดงตนถึงพระรัตนตรัยตลอดชีวิต ได้ปล่อยสัตว์เหล่านั้นให้เป็นอิสระ เพราะฉะนั้น ตถาคตจึงกล่าวว่า ตถาคตไม่ได้ติเตียนยันทุกชนิด และไม่ได้สรรเสริญยันทุกชนิด ยันใดเป็นไปเพื่อการเบียดเบียน ตถาคตไม่สรรเสริญยันนั้น แต่ยันใดไม่เป็นไปเพื่อการเบียดเบียน แต่เป็นไปเพื่อการอนุเคราะห์เกื้อกูลแก่กันและกัน ตถาคตสรรเสริญยันนั้น พระบรมศาสดาตรัสต่อไปว่า บุคคลใดพึงบำเรอไฟในป่าตั้งร้อยปี การบูชานั้นของบุคคลนั้นหาประเสริฐไม่เสียเวลาเปล่า ส่วนบุคคลผู้บูชาท่านผู้มีตนนั้นอบรมดีแล้วเพียงผู้เดียว แม้เพียงครู่เดียว การบูชานั้นของผู้นั้นประเสริฐกว่า ผู้มุ่งบุญทำการบูชายัญ และบวงสรวงอย่างใดอย่างหนึ่งตลอดปี การทำอย่างนั้นไม่ประเสริฐ ไม่มีประโยชน์ได้ผลไม่ถึงหนึ่งในสี่ ของการอภิวาทนอบน้อม ในท่านผู้ซื่อตรง ไปอย่างพระนิพพาน ในการจบพระธรรมเทศนาของพระพุทธองค์ผลปรากฏว่า พราหมณ์ผู้เป็นหลานของพระสารีบุตร พร้อมทั้งพราหมณ์ผู้เป็นสหายของท่าน ได้บรรลุโสดาปัตติผลเป็นอริยบุคคลในพระพุทธศาสนา ได้หันหลังให้กับการบูชายัญและการบวงสรวงแบบพราหมณ์อย่างเด็ดขาด นี่ก็เป็นการอนุเคราะห์ของพระธรรมเสนาบดี ดูก่อนท่านผู้แสวงหาคุณอันประเสริฐ พระบรมศาสดาของเราทั้งหลายนั้น ทรงเป็นผู้อนุเคราะห์โลกหรือสัตวโลกทั้งมวล พระเมตตาของพระองค์ไม่ได้เจาะจงเฉพาะมนุษย์เท่านั้น แต่ว่าแผ่ปกคลุมไปถึงสรรพสัตว์ทั้งปวง เมื่อพระองค์ทรงพระชนอยู่นั้น ก็ได้ทรงช่วยเหลือชีวิตคนและชีวิตสัตว์ไว้เป็นจำนวนมาก เหลือจะคณนาได้ แม้เมื่อพระองค์นิพพานแล้วผู้ที่เลื่อมใสในคำสอนของพระองค์ ก็ได้งดเว้นจากการฆ่าสัตว์เบียดเบียนสัตว์ตั้งแต่นั้นมา มาจนกระทั่งบัดนี้เป็นจำนวนประมาณไม่ได้ สมพระนามว่าสุคโตเสด็จไปดี เสด็จไปที่ใดก็อำนวยสุขสวัสดิ์ให้แก่มวลชนที่นั่น แม้พระธรรมของพระองค์ก็เป็นสุคโตเหมือนกันกล่าวคือ พระธรรมอยู่กับคนใดไปกับคนใดสถิตอยู่ที่ชุมชนใด ก็ยังบุคคลนั้นและชุมชนนั้น ให้ประสบความสุขความร่มเย็น อีกเรื่องหนึ่งที่พระพุทธองค์ได้ทรงช่วยชีวิตมนุษย์ และสัตว์ไว้เป็นจำนวนมาก น่าปลาบปลื้มและน่าอัศจรรย์ คือคืนหนึ่ง พระเจ้าประเสนทิราชาแห่งแคว้นโกศล ได้ทรงสดับเสียงประหลาดน่าสะพรึงกลัวในมัชฌิมยามแห่งราตรี ทรงสดับเสียงแต่ไม่ทรงเห็นสิ่งใด ทำให้พระองค์ทรงพรั่นพรึงเป็นอันมาก เช้าวันรุ่งขึ้น พระองค์ทรงปรึกษากับราชปุโรหิต ปุโรหิตผู้โง่เขลาไม่มีญาณพอจะตัดสินปัญหานี้ได้ แต่ทำเป็นอวดรู้ได้ทูลพระราชาว่า เสียงนั้นบอกเหตุแห่งอันตรายต่อชีวิตของพระราชา ให้พระองค์ทำการบูชายันเสีย จึงจะปลอดภัยได้ ในการบูชายันครั้งนี้จะต้องใช้ชีวิตสัตว์นานาชนิด รวมทั้งชีวิตเด็กหญิงและเด็กชายด้วย พระราชาผู้โง่เขลา ทรงเชื่อคำแนะนำของบุรุษผู้โง่เขลา จึงรับสั่งให้นำเอาโคผู้ ลูกโคตัวผู้ ลูกโคตัวเมีย แพะ แกะ ช้างม้าตลอดถึงมนุษย์ รวมทั้งเด็กหญิงเด็กชายอย่างละร้อย นำไปผูกไว้กับเสา เพื่อบูชายันถ่ายชีวิตของพระราชา เพื่อสนองความงมงายของผู้ที่งมงาย เมื่อมนุษย์และสัตว์มารวมกันอยู่มากในบริเวณที่กว้าง ต่างก็รู้ตัวว่าจะต้องตาย จึงเศร้าโศกคร่ำครวญเสียงระงมไปทั้งลานกว้าง ไม่เพียงแต่เท่านั้น ญาติพี่น้องและมารดาบิดาของเด็กที่ถูกจับตัวมาเพื่อบูชายันนั้น ต่างก็คร่ำครวญโศกาดูร พระราชานั้นทรงดำริแต่เพียงว่า จะเอาชีวิตของพระองค์ให้รอด ไม่ทรงคำนึงถึงชีวิตของผู้อื่นสัตว์อื่น เสียงคร่ำครวญดังมากจนกระทั่งนางมาริกาเทวีทรงทราบ พระนางเป็นผู้ฉลาดทรงทราบเรื่องโดยตลอดจากพระโอษฐ์ของพระราชาแล้วทูลว่า พระองค์ทรงเป็นพระราชาควรบำบัดทุกข์บำรุงสุขของมหาชน ไม่ใช่โยนทุกข์ร้อนไปให้เขา หรือแสวงหาความสุขส่วนพระองค์ บนความทุกข์ร้อนของประชาชนผู้เป็นราษฎรของพระองค์เอง ดังนี้แล้ว พาพระราชาไปเฝ้าพระบรมศาสดา ณเชตวันวิหาร พระผู้มีพระภาคผู้มีพระญาณสว่างไสวยิ่งกว่าดวงตะวัน ตรัสบอกพระราชาว่า มหาบพิตร เสียงนั้นไม่เกี่ยวอะไรกับชีวิตของพระองค์หรือราชบัลลังก์ หรือพระประยุรญาติแต่ประการใด เป็นเสียงของสัตว์นรกที่เสวยกรรมชั่วของตน เปล่งเสียงออกมาเพราะทุกขเวทนาและสำนึกตน ขอพระองค์จงปล่อยมนุษย์และสัตว์ที่จับมาเพื่อบูชายันนั้นเสียเถิด การบูชายันอย่างนั้น ยิ่งทำมากก็ยิ่งบาปหนัก พระเจ้าประเสนทิโกศลได้อาศัยพระนางมาริกาและพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้รับแสงสว่างแล้ว รับสั่งให้ปล่อยมนุษย์และสัตว์เหล่านั้นให้เป็นอิสระ สรรพสัตว์ทั้งหลายต่างชื่นชมยินดีเป็นล้นพ้น การให้อภัยทาน จึงเป็นการให้ที่ประเสริฐอย่างหนึ่ง ดูก่อนพระราดา ผู้มีศรัทธามีปัญญา มีความกรุณา ย่อมเป็นหลักเป็นที่พึ่งของคนและสัตว์เป็นจำนวนมาก